สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Canhang channel อีกเช่นเคยนะครับผมนะครับมื้อนี้นะครับก็คือผมได้ย้ายงานนะครับมาจากจังหวัดไอจินะครับผมประเทศญี่ปุ่นครับผมมามุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัด Shiba นะครับผมจากเด็กน้อยหนุ่มโรงงานนะครับผมมาเฮ็ดงานเกษตรกรนะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็สิมารีวิวห้องนะครับผมว่าหมองอยู่หมองเศร้าหมองไม่นี่มันเป็นยังไงนะครับผมอยู่ผู้เดียวนะครับผมบอกไปก่อนนะครับ ห้องที่อยู่ก็คือนี่นะครับ นี่นะครับผมหมองอยู่หมองเศร้า นี่ นี่ครับอันดับแรกเขาก็ต้อง นี่เคาะก่อน เปิดเข้ามานะครับผมก็สีเป็นรองเท้านะครับที่ไว้รองเท้าเดี๋ยวล็อกก่อนสักครู่อันนี้เป็นรองเท้าเป็นเกิบนะครับอันนี้ทางทั้งขวานะครับผมก็จะเป็นห้อง อาบน้ำนะครับผมอ่างกุจีของเรานะครับโอ้สุดยอด นะครับ แล้วก็ตรงมานี่ก็จะเป็นห้องส้วมนะครับผมห้องส้วมดูห้องส้วมหน่อย เปิดห้องส้วมมานะครับผมกะ อย่างสีละครับอยู่สีละนะครับสะอาดดีเอี่ยมนะครับ แล้วมาเนี่ยนะครับเปิด จะเป็น ห้องโถงใหญ่นะครับผมมาเบิ่งครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทันทันแทนทันทางลลล ใน ไงบ่ครับพี่น้อง ห้องนะครับห้องพักของเช่านะครับ เปิดประตูเข้ามาปุ๊บอันนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้านะครับ อันนี้เป็นห้องครัวนะครับผมอันนี้เป็นห้องครัวนะครับห้องเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังนะครับ เออถามว่าเครื่องปรุงมันเป็นยังไงเนาะก็สิมีแต่เครื่องปรุงบ้านเฮาแหละครับผมรสดุงรสดีนะครับปลาร้าไหมนะครับซอสหอยนะครับข้างนี้นะครับผมข้างนี้ก็จะเป็น ตู้เย็นนะครับผมอันนี้จะเป็นตู้เย็นโซนนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับห้องครัวทั้งเบิดนะครับก็จะเชื่อมมาห้องโถงนะครับ นี่อันนี้เป็น เป็นปืนของเหรียญนะครับเด้ออันนี้เป็นรถในฝันนะครับผมซื้อได้แต่รถบังคับนี่แหละอืม เอาอันนี้เป็น Wi-Fi นะครับ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นห้องนอนครับผมหันมาอีกข้างหนึ่งก็เป็นห้องนอนนะครับเปิดไฟแป๊บหนึ่งจะอี นี่ครับผมห้องนอน ห้องอยู่ห้องเช่านะครับ มีแอร์ให้นะครับตัวนึงนะครับแล้วก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ก็ขออนุญาตบ่เปิดนะครับผมตู้เสื้อผ้ามันอันนี้พูด <laughs> นะครับแล้วก็ทั้งหลังนะครับ มาเบิ่งทางหลังบัดนี้ ทางหลังก็จะเป็นป่า เป็นมองตากผ้าตากแพร่นะครับเป็นป่า นี่ เรียบร้อยครับผมห้องอยู่ไหมครับผมพี่น้องคิดว่ามันเป็นตาอยู่ตาเศร้าบอนะครับแต่แต่ว่าสำหรับผมกะ ซ้ำนี่ก็โอเคนะครับเพราะว่าอยู่ผู้เดียวครับผมบ่ได้อยู่น้ำไผนะครับ นี่อยู่คนเดียว ถือว่าโอเคนะครับซ้ำนี่ นี่นี่นี่ เรียบร้อยครับผมการรีวิวห้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จบ เพียงเท่านี้นะครับผมนำเสนอเพียงเท่านี้จริงๆครับผมบ่มีหยังหลายครับแค่ว่าอยากให้เบิ่งหม่องอยู่หม่องเซาซื่อๆนะครับแล้วก็ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปลงนะครับเพราะว่า ค่าอ่าเลี้ยงครับผมค่าเลี้ยงฉลองกันนะครับผมเดือนกว่าแล้วครับเลี้ยงส่งกันโอ้โห จักเงินมาทางไหนนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ